เหมือนเราเหมือนเราให้ทาน
ครับ
นะเหมือนเราให้ทานแล้วเรา คือบางทีพระอาจารย์เห็นคนจบนะ
ครับ
เห็นคนจบ อ่าเวลาช่วยคนอย่างเงี้ย ถ้าให้ด้วย ด้วยปรารถนาให้มันเกิดบารมี เกิดบุญเกิดกุศลเนี่ย เขาจะให้เพื่อต้องการให้คนอื่นมีความสุข ต้องการให้คนอื่นคลายทุกข์
ครับ
แต่ถ้าให้ เพื่อหวังให้เขาต้องมาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้กับเรา
ครับ
นี่เขาเรียกว่าให้แล้วหวังผล
อืม
นะ
ให้เพราะว่าหวังผลตอบแทน
คือเหมือนพระอาจารย์ให้พี่ชาญชัยเนี่ยพี่ชาญชัยต้อง มาศรัทธาพระอาจารย์นะโน่นน่ะเนี่ยอะไรเงี้ย
<chuckles> เออครับผม
นะหรือพี่ชาญชัยให้อะไรใครสักคนแล้วพี่ชาญชัยปรารถนาอยากให้เขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ตอบสนองตัวเองมา
อ๋อก็คือการให้เหมือนเหมือนให้แล้วหวังผล
นะ อันนั้นคือให้แล้วหวังผล
ครับ
ถ้าเรามาเปรียบเทียบทางธรรม เปรียบเทียบทางธรรมการให้ คือการสละออก นะ คือการสละออก สละอะไร การให้คือการสละออก สละความอยาก สละความตนีขี้ขี้เหนียว
ครับ
เพราะเราเห็นว่าความอยากหรือความตนีขี้เหนียวนั้นมันเป็นขยะ
ครับ
นึกออกไหมว่ามันเป็นขยะ มันเป็นขยะใจใครมีสิ่งนี้มาก ใจเน่า <laughs> ไม่ใช่ นะโรคจิตโรคใจทำให้จิตใจของคนนั้นขุ่นมัว นะเศร้าหมอง เพราะมันเป็นสิ่งไม่ดีนะที่เขาเรียกว่ากิเลสและเมื่อมันกิเลสมันสะสมเยอะเข้าเยอะเข้า เวลามันจะไหลออกคืนมาเนี่ยคือมันทะลักออกมาเนี่ยเขาเรียกว่าอาสวะ อาสวะกิเลสเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราให้คนอื่นเนี่ย คนที่จะได้มากได้อานิสงส์มากได้กุศลมากก็คือให้แล้ว จิตใจปรารถนาให้เพราะความเมตตา ให้เพราะ ปรารถนาให้เขามีความสุขนะ นี่คือคนที่ให้จริงๆแล้วสิ่งที่เขาได้ เขาก็ได้เมตตา นะได้สละความโลภแต่ว่าถ้าให้แล้วหวังผลเนี่ย คำว่าให้คืออะไร นะให้ก็เพื่อคือเพื่อสละตัณหาถูกไหม
ครับ
แต่หวังผลนี่เป็นตัณหาไหม
ก็ก็เป็นครับ
ก็เป็นตัณหาใช่ไหมเพราะฉะนั้นเปรียบเสมือนคุณเอาขยะไปทิ้ง
ครับ ครับ
แล้วคุณปรารถนาอยากเอาขยะกลับคืน
อาจจะอยากได้ขยะมากกว่ามากกว่าเดิมด้วย
ถูกต้องนะบางทีเนี่ยการการให้แล้วหวังผลแบบนั้น
<chuckles>
คุณจะได้ขยะกลับคืนมาเยอะกว่าที่คุณให้ไป
ครับ
นะนั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราพิจารณาแบบแบบทางธรรมเนี่ยนะพิจารณาแบบปัญญามันก็จะเห็นเลยนะเออเราให้แล้วเราให้เพื่อสละตัณหาไม่ใช่เหรอแล้วเราไปหวังผลอยากให้เขาเป็นอย่างนั้นอยากให้เขาเป็นอย่างนี้นะหรืออยากได้สิ่งตอบแทนอย่างเงี้ย อ่าเพราะฉะนั้นการให้แบบนั้นจะไม่เกิดกุศลมาก นะเพราะคุณเอาตัณหาไปทิ้งแต่คุณปรารถนาเอาตัณหากลับมา <laughs> นะนึกออกไหม
ครับผม
นะเพราะฉะนั้นถ้าคนที่จะสละจริงๆอ่ะ เขาจะมีแต่คำว่าบุญเลย
ครับ
นะคำว่าเมตตาในใจ มัน มันมันจะเกิดขึ้นโดยที่จิตใจของเราเองอ่ะว่าเราให้ไปแล้วเรามีความรู้สึกยังไง นะเวลาตัณหามันออกจากเราอ่ะ เวลาความตนีขี้เหนียวมันออกจากเราเวลาความโลภมันออกจากเรา สิ่งเหล่านี้มันเป็นมันเป็นอาสวะที่มัน มันอยู่กับเราแล้ว มันทำให้เราว้าวุ่นอยู่ตลอด
ครับ
นะมันทำให้เราทุกข์อยู่ตลอดมันทำให้เราร้อนอยู่ตลอดขึ้นชื่อว่ากิเลสเนี่ยเป็นของร้อนทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นความโลภความโกรธความหลง นะ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จักกินปลาแล้วคายกล้าง คายก้างเนี่ยเขาเรียกว่า คนมันอยู่กับโลกแบบมีปัญญา แต่ถ้ากินแล้วไม่คายก้าง เขาเรียกว่าอยู่กับโลกโลกแบบมีความหลง นะมันต่างกันนะ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นนี่แหละ ถ้าเราถ้าเราศึกษาธรรมะหรืออยู่กับธรรมะบ่อยๆเราจะสบายใจ นะพอคิดแบบนี้ปุ๊บสบายไหม
สบายเลยครับ
ไม่ต้องหวังอะไรจากใคร
ครับ
คือ เราได้อยู่แล้วนะได้อะไรได้สละนะได้สละความโลภความตนีขี้เหนียวได้สละตัณหา นี่คือสิ่งที่เราได้ นะ แล้วมันจะทวีคูณมากขึ้น นะนี่นี่คือการหว่านลงไปแล้วมันมันเกิดผลจริง นะนี่คือการคัดสรรเมล็ดพันธุ์ ถ้าสมมติว่าเราจะปลูกอะไรสักอย่างหนึ่ง นะ เราจะปลูกอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็ต้องคัดสรรเมล็ดพันธุ์ที่ดีถูกไหม
ครับ
ถ้าเมล็ดพันธุ์ไม่ดีแต่หวังผลมากๆมันจะออกดอกออกผลให้ไหม
ไม่ครับ
ไม่ออกใช่ไหม
ครับ
นะอันนี้ก็เหมือนกัน นะมันอยู่ใกล้ๆกันเองนะระหว่างหลงกับปัญญาเนี่ย <laughs> ถ้าเราอยู่กับโลกแบบความหลงเนี่ยมีแต่ความทุกข์ แล้วตัณหาเนี่ยมันจะหล่อเลี้ยงไปเรื่อยๆเชื้อแห่งตัณหามันจะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ทันตั้งตัวเลย นะเห็นอันนั้นก็อยากแล้วเห็นอันนี้ก็อยาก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 ไปหมด อยากแล้วเข้าไปหลงอีก เข้าไปหลงเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านั้น นะ แล้วคราวนี้เวลาเวลา มันเกิดอำนาจมากๆเนี่ย มันเป็นยังไงมันสั่งการเรา ก็เพราะว่าทุกวันนี้ที่คนมันวุ่นวายกันก็เพราะว่าอะไรอ่ะก็เพราะความอยากเนี่ย
ครับ
ก็เพราะกิเลสนี่แหละนะมันไม่จบไม่สิ้นอยู่ทุกวันนี้นะแต่ถ้าคนไหนที่ที่อยู่แบบอยู่ด้วยธรรมะและเอาธรรมะขัดเกลาจิตใจตัวเองได้ ก็จะอ๋อมันเป็นเช่นนี้เองนะไอเราก็กินก้างมาตั้งนานใช่ไหมพี่ชันชัย
ครับ
นะกินก้างมาตั้งนานแล้ว
ครับติดคอก็ยอมติด
<laughs> นะ เออกินก้างแล้วก็ติดคอก็ยอมติดนะนะขนาดกินส้มยังคลายเม็ดนะกินก้างยังอ่ากินปลาเราต้องคายก้าง
<laughs> ครับ
นะ เพราะฉะนั้นมองมองง่ายไหมคราวนี้มองเห็นภาพระหว่างปัญญากับกิเลสไหม
ครับ <chuckles>
นะมันอยู่ใกล้ๆกัน แล้วพระอาจารย์ดูคนทุกวันนี้ ให้ก็จริงนะ แต่หวังผลทั้งนั้น
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น เมล็ดพันธุ์ที่คุณหว่านลงไปมันจึงไม่ ไม่อะไรอะ
ไม่โตไม่งอก
ถูกต้อง นะพระอาจารย์โยมก็ทำบุญอยู่นะแต่ทำไมโยมไม่ได้อะไร
อืม
คือเมล็ดพันธุ์คุณมันรีบอะ
ครับ
ถูกไหม
ครับ
เพราะคุณต้องการด่วนไงมันเลยรีบ
บางทีก็มาหยอดมาหยอดตู้ยี่สิบขอรางวัลที่หนึ่ง